สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับการซ่อมรถอีกเช่นเคยนะครับ ถ้ามาช่องนี้แล้ว ก็หนีไม่พ้น เรื่องรถเรื่องลานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ มาอัดบูทนะครับอัดบูทหูแหนบ เป็นของ NPR นะครับ คันนี้ก็สืบเนื่องมาจาก เพลาหักนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเพลาหักเป็นยังไงครับนี่ครับ เอามาทิ้งแล้วครับ ตอนนี้ก็ รอเพลาใหม่มาครับ สั่งมา จาก ภาคกลางครับจากเชียงกงวังน้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ นี่ครับสายแบกดูไว้นะครับสายแบก ดูเนี่ยเอาไม่ออกไอ้สแลก ออกไม่ออกนะครับมันบิดนะครับ พอฝั่งนู้นมันหักนะครับมันก็เลยพากันบิดฝั่งนี้นะครับแน่นนะครับก็เลยตัดทิ้งไปเลยครับ ไม่งั้นเสียเวลาครับ เดี๋ยวพามาดูรอยหักนะครับเนี่ยครับ หักกันแบบนี้เลยนะครับ สำหรับสายแบกนะครับ ถ้าเผาอายุนานๆไปนะมันจะเกิดสนิมนะครับเนี่ย เพราะว่าข้างล่างนี้มันก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรต่ออะไรมานะครับ มันก็จะมีพวกสนิมแบบนี้นะครับ กัดทีละนิดทีละน้อยนะครับมันก็จะเกิดเป็นรอยร้าวนะครับ ไปสังเกตดูได้นะครับรถตัวเองครับถ้ามีน้ำมันซึมนะครับเนี่ย ซึมบริเวณแถว แป้นแหนบเนี่ยครับ ไปสังเกตดูได้นะครับ อาจจะใกล้ถึงวาระที่จะหักแล้วนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูกันนะครับ อันนี้หักเลยนะครับนี่หักจนล้อแบะเลยนะครับ โชคดีที่ยังขับมาอู่ได้นะครับ เพลาข้างไม่ขาดนะครับเพราะว่า เจ้าของรถเห็นก่อนนะครับก็เลยดั้มดินทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็วิ่งมาอู่นะครับ หักกันแบบ แหม ถ้าไม่เห็นเนี่ย ไม่อยากจะพูดเลยนะครับเนี่ย เจองานหยาบเลยนะครับถ้าเกิดหัก กลางหน้างานนี่นะครับ มีเปลี่ยนหน้างานแน่นะครับ รถเข้าอู่ไม่ได้วันนี้ทำนอกข้างนอกเนี่ยบอกเลยว่าลำบากนะครับ ลำบากมากนะครับถ้าเข้าอู่ไม่ได้นะครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนหัวแหนบอยู่นะครับ ระหว่างรอเพลามานะครับ ก็ เจ้าของรถบอกว่าจัดการเอาให้เสร็จคือครบไปเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เอาออกแล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแหนบ2ชั้นนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยยกนะครับทำงานคนเดียวเนี่ยบอกเลยทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้แน่ครับยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ จะมายกคนเดียวไม่ไหวครับเนี่ย หนักมากนะครับเนี่ยยกคนเดียวไม่ได้ครับเนี่ย ตอนผมยกลงผมก็ยังใช้ตะเข้ครับช่วยยกลงนะครับ เป็นแหนบ2ชั้นนะครับดูนับก็ดูนับดูก็ได้นะครับกี่แผ่นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับบน10ล่าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครับ11แผ่นนะครับ เป็น21นะครับโอ้นะครับบอกเลยยกไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนบูทหัวแหนบอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นแบบบูทยางอยู่นะครับ ยังไม่ทันได้แปลงเป็นบูทตัดจระบีนะครับ บูทเดิมออกก่อนนะครับ กดไปเรื่อยๆครับ ร่วงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ทำไมมันหลายอันจังเนี่ย เนี่ยครับ รถบรรทุกน้ำหนัก สภาพออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ กินทั้ง บูทเหล็กข้างในกินทั้งยางกินทั้งบูทเหล็กนอกเลยนะครับเนี่ย นี่ครับถ้าบรรทุกหนัก ทุกคันครับสภาพมาเป็นแบบนี้ทุกคันนะครับ ต้องมันนะครับมัน ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นบูทแบบอัดจระบีก็มันตรวจสอบตรวจเช็คกันเอานะครับ มันก็ ไม่ได้ขาดทุกปีนะครับ เปลี่ยนไปทีนึงมันก็จะใช้ได้อยู่ครับ 2-3 ปีนะครับ 3-4 ปีก็ยังมีนะครับ แล้วแต่การใช้งานของเรานะครับ นี่ก็จะใส่บูทใหม่เข้าไปครับนี่ครับยางเต็มๆนะครับ แข็งเป๊ก แต่ก็มีโอกาสขาดอีกนะครับ มันมีความเสื่อมสภาพของมันนะครับ มันไม่มีอะไรที่มันจะคงทนได้อะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกอย่างมันก็ล้วนมีการสึกหรอกันทั้งนั้นนะครับต่อให้เป็นบูช อัดจระบี มันก็ต้องมีเหล็กสีเหล็กก็มีการสึก เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับบูชอัดจระบี ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แค่อายุใช้งานมันอาจจะ ยาวกว่า หรือลืมอัดจระบีมันอาจจะสั้นกว่า แล้วแต่โชคชะตานะครับ แล้วแต่คนใช้รถนะครับ คนใช้รถบางท่านเขาก็พิจารณานะครับ ดูแลดีดีครับ แต่ต่างกับอีกคนใช้อย่างเดียวนะครับ ไม่สนโลกเลยนะครับ ขอแค่สตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติดวิ่งได้ก็ไปเลยนะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ นี่อัดง่ายนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันรัด ไม่ค่อยแน่นนะครับ มันจะรัดพอดีพอดีนะครับ แล้วแต่แหนบบางยี่ห้อนะครับ บางยี่ห้อมันก็ทำมาแน่นนะครับ บางยี่ห้อมันก็ทำมาพอดี โอเคครับ ก็เกือบโผล่นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ค่อยค้อนตีเข้านิดนึงนะครับ มันไม่ได้แน่น อะไรมากมายครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เอามาให้ดูนะครับเคล็ดลับการทำงานคนเดียวนะครับ จะลำบากกันไหนก็ต้องทำนะครับ เพื่อเงินเพื่อทองเพื่อปากเพื่อท้องนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ